สวัสดีค่ะ Permpool Family กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไป Camping กันนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันละ เราก็เลยถือโอกาสนี้พาครอบครัวไปไหว้พระทำบุญกันที่เกาะเกร็ดค่ะ วันนี้เราจะใช้การเดินทางทางน้ำกันนะคะ เราก็เลยได้เช่าเรือแบบเหมาลำเอาไว้ พี่คนขับเขานัดเราไปขึ้นเรือที่ท่าน้ำวัดแสงสิริธรรม ซึ่งวัดนี้เขาจะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเกาะเกร็ดเลยนะคะ อยู่ในตัวตำบลไทรม้า เรานัดพี่เขาไว้ตอน 11 โมง นี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้ว และเราก็ใกล้จะถึงวัดแล้วเหมือนกันค่ะ การล่องเรือในวันนี้นะคะ จะใช้เวลาประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง แต่โปรแกรมวันนี้เราก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าเราจะได้ไปตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเรารอไปคุยกับพี่คนขับเรือเลยทีเดียว แต่ที่จริงเนี่ยวันนี้เราอยากจะไปกราบพระปางนาคปกที่เรามองเห็นจากคอนโด แต่ว่าวัดนี้เขาอยู่นอกเส้นทางของเรือที่เราเช่า ก็ยังไม่รู้นะคะว่าพี่เขาจะไปให้ไหม เดี๋ยวเราลองไปคุยกับพี่เขากันดูก่อนค่ะ และที่สำคัญช่วงนี้เรายังคงต้องไม่ประมาทกาดไม่ตก และมีสติในทุกย่างก้าวเลยนะคะ ถึงท่าน้ำของวัดแล้วค่ะ เรือก็มารออยู่แล้วด้วย
นะมีวัดปรมัยวัดไผ่ล้อม วัดเสาธง แล้วแต่อยากจะแวะตรงไหน นะ ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวผมวิ่งเลี้ยวไปให้ได้
สรุปว่าพี่เขาไปให้นะคะ ซึ่งจากตรงสามแยกข้างหน้าเนี้ยค่ะ ถ้าไปเกาะเกร็ดเราจะต้องเลี้ยวซ้าย แต่ถ้าเกิดไปวัดเนี้ยเราจะต้องเลี้ยวขวาลงใต้ไปอีกนิดนึงค่ะ ไปค่ะ เราพร้อมออกเดินทางกันแล้ว วัดแรกที่เราจะไปวันนี้ก็คือวัดแดงธรรมชาติค่ะ ยังไงเพื่อนๆ ชมบรรยากาศวิถีชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไปพร้อมๆกับพวกเราเลยนะคะ วัดแดงธรรมชาติตั้งอยู่ทางฝั่งตำบลไทรม้า อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 2400 เลยทีเดียวนะคะ ความโดดเด่นของวัดแห่งนี้คือ พระปางนาคปกองค์ใหญ่ ซึ่งประดิษฐานที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใครล่องเรือผ่านไปมาต้องเห็นถึงความงดงามตระการตาอย่างแน่นอนค่ะ ถึงวัดแล้วค่ะ ก่อนอื่นเราไปกราบองค์หลวงพ่อโต พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถกันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปกราบพระปางนาคปกกัน องค์หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนท์เลยค่ะ มีอายุกว่า 300 ปี ถือว่าเก่าแก่มากเลยทีเดียวนะคะ เรามาชมความงดงามขององค์พระปางนาคปกกันต่อค่ะ พระปางนาคปกประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา รูปแบบเป็นปูนปั้นสูง 45 เมตร องค์สีขาวมุก พญานาคปรกสีเขียวงดงาม บริเวณฐานองค์พระนาคปก ด้านล่างมีเศียรพญามุจลินขนาดเท่ากับเศียรด้านบน และทางวัดเขาจะมีเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้เราได้ทำบุญอีกด้วยนะคะ เดินทางกันต่อค่ะ มุ่งหน้าไปที่เกาะเกร็ด เราจะไปลงเรือที่ท่าน้ำวัดปรมัยยิกาวาสกันค่ะ ที่เกาะเกร็ดนอกจากจะมีวัดวาอารามให้เราได้ไหว้พระทำบุญกันหลายที่แล้ว ยังมีพิพิธภัณฑ์ ศูนย์หัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาให้เราได้เข้าชม มีตลาด มีร้านรวง ยังมีขนมไทยโบราณและขนมมงคลต่างๆ ให้เราได้เลือกซื้อเลือกหากันอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญที่นี่ยังมีพระเจดีย์มุเตา ที่เรารู้จักกันในชื่อเจดีย์เอียง ตั้งอยู่ภายในวัดปรมายิกาวาส ซึ่งเป็นเจดีย์ทรงมอญปัจจุบันนี้ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำ เลยทำให้กระแสน้ำกัดเซาะฐานรากของเจดีย์จนทำให้เจดีย์มีลักษณะเอียงจนมาถึงทุกวันนี้ และได้กลายเป็นเอกลักษณ์ของวัดและของเกาะเกร็ดมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ วัดปรมายิกาวาสเป็นวัดโบราณ คาดว่าน่าจะสร้างหลังจากที่พระเจ้าไทสะทรงโปรดให้ขุดคลองในปีพุทธศักราช 2264 ชาวเรือจึงเรียกวัดแห่งนี้ว่า วัดปากอ่าว จนเมื่อปีพุทธศักราช 2307 พม่าบุกยึดเมืองนนทบุรี ทำให้ที่นี่กลายเป็นวัดร้าง และในปีพุทธศักราช 2317 ชาวมอญที่อพยพมาในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ วัดแห่งนี้จึงเป็นศูนย์กลางของชุมชนมอญบนเกาะเกร็ดแห่งนี้ค่ะ ภายในพระอุโบสถของวัดมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบไทยประยุกต์ที่บานประตูหน้าต่าง ประดับลายปูนปั้นเขียนด้วยสี มีรูปแบบของศิลปะตะวันตกเข้ามาผสมผสานอย่างงดงามมากเลยทีเดียวค่ะ ด้านหน้าวัดจะมีต้นไม้สามกษัตริย์เป็นต้นไม้ที่ประกอบไปด้วยพันไม้3ต้นรวมอยู่ในต้นเดียวกัน โดยถือว่าเป็นต้นไม้ที่หาได้ยาก คือต้นโพ ต้นว่า และต้นไทร ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีความเชื่อเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น หรือเป็นไม้มงคลนั่นเองค่ะ แล้วทางวัดเขายังมีเตรียมผ้าสามสีให้เราได้เขียนชื่อลงไปด้วยนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าให้นำผ้าสามสีที่เขียนชื่อมาผูกที่ต้นไม้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวอีกด้วยค่ะ วันนี้เราคงได้ไหว้พระทำบุญกันแค่2วัดนี้เองค่ะ เพราะตอนนี้หิวข้าวมากแล้วจริงๆ เลยเวลาเที่ยงมาพอสมควรละ จากหน้าวัดเราจะเดินเลี้ยวซ้ายเลาะแนวกำแพงของวัดไปเรื่อยๆนะคะ จะเจอกับตลาดที่เขาขายของกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าในตลาดเนี่ยเขามีอะไรให้เราทานและให้เราได้ซื้อกลับบ้านไปบ้างค่ะ
โอเค
ต่อเลยนะครับ นี่ตรงนี้ ลองชิมดูก่อนว่าจะติดใจในรสชาติของร้านเจ๊จ๋า ลูกจริงอร่อยจริง เคยชิมหรือยังเอ่ยวันไหนยังไม่ชิมมานี่นะ เดี๋ยวผมส่งให้คุณเนี้ย โทรบอกเขาทีนะบอกเรามาคอยแล้วครับ เช้า โหร้านนี้ร้านใหญ่ ได้เออเนี่ยวางไว้โล่งๆ
วางไว้ในเรือได้เลย
เออ
สำหรับทริปล่องเรือไหว้พระทำบุญรอบเกาะเกร็ดของเราในวันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากทางเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราได้นำมาเล่าในคลิปนี้ หากผิดพลาดประการใดเราขออภัยมาณตรงนี้ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ